วันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะคะ ที่เพจหมอลำใจเกินร้อยได้เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใหม่ เพื่อต้อนรับฤดูกาลที่ เก้า ของหมอลำใจเกินร้อยแล้วค่ะ โอ้โห งานนี้พอใครได้เข้าไปเห็นนะคะ ก็ต่างที่จะเชียร์นะคะ ให้หมอลำใจเกินร้อยปังปังปังแล้วก็ขอให้เป็นปีทองของหมอลำใจเกินร้อยค่ะ เพราะสำหรับโปรไฟล์ใหม่นะคะ โอ้โห ต้อนรับเลขเก้าได้สวยงามอลังการมาก แสงแห่งความรุ่งโรจน์หมอลำใจเกินร้อยปีที่เก้า จะเข้าปีที่เก้านะคะสำหรับบอสบอยศิริชัย แล้วทีนี้สำหรับปีที่เก้านี้เป็นอะไรที่ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆด้วยกระแสหมอลำนะคะ ที่ตอนนี้กำลังมาแรงเป็นอย่างมาก แล้วก็เป็นที่จับตามองนะคะ กับแฟนคลับ เอฟ ซี ว่าเอ๊ะในช่วงปิดฤดูกาลเนี้ยหมอลำแต่ละคณะนะคะ เตรียมอะไรมาไว้ต้อนรับแฟนคลับ เอฟ ซี เอาไว้มัดใจเจ้าภาพที่จ้างไว้แล้วนะคะ คือเจ้าภาพบางเจ้าภาพต้องบอกเลยว่าจ้างสัญญาหลายปีมาก เพราะด้วยหมอลำอะเนาะเวลาจะจองงานอย่างเงี้ยคือถ้าเราจะจัดงานวันนี้อยู่แล้ว ก็สามารถที่จะจองข้ามปีไว้ได้เลย ซึ่งถ้าเราไปจองแบบว่าใกล้ๆ หรือว่าใกล้ๆวันจะจัดงานเนี้ยค่อนข้างที่จะหายากนะหมอลำที่เป็นวงดังนะคะ แล้วก็มีคิวงานเยอะเนี่ย คือเขาจะไม่มีคิวให้เลย แล้วก็วันสำคัญต่างๆ อย่างเช่น ปีใหม่ลอยกระทงอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าจะเป็นสงกรานต์เงี้ย ค่อนข้างที่จะไม่ว่างกัน ฉะนั้นแล้วเจ้าภาพหลายท่านนะคะ ก็จ้างล่วงหน้าไว้หลายปีเลย ฉะนั้นแล้วการรังสรรค์ผลงานของหมอลำนะคะ ก็ต้องทำให้มันแบบเลิศให้มันดีให้มันปังขึ้นในทุกปีเก็บเกี่ยวเอาทุกประสบการณ์นะคะ หน้าเวทีนะคะ เพื่อนำมาประยุกต์แล้วก็นำเทคนิคใหม่ๆเข้ามาเสริม ซึ่งตอนนี้สำหรับปีที่เก้าเนี่ย ทางด้านบอสบอยนะคะใช้สีทองต้อนรับเลขเก้า เก้ามงคลนะคะก้าวหน้าก้าวไกล ซึ่งเลขเก้าอ่ะเป็นมงคลสำหรับเราชาวไทยชาวพุทธอยู่แล้วเนาะเราก็คือว่าเป็นเลขที่ดีมีความหมายดีนะคะ แล้วปีนี้ของหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ก็ แววแววมาคือดีมากๆ แววมาตั้งแต่งานที่ รับมาแล้วสองร้อยกว่าคิวงานเนี่ย คือมีงานแน่นอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็งานนะคะที่ยังคงรับอีกก็คงยังว่าง แต่ก็เชื่อว่าคงเต็มแน่นอนสำหรับหมอลำใจเกินร้อยนะคะ เพราะว่าผลงานคือเปิดฤดูกาลมาเนี่ยแฟนคลับ เอฟ ซี ได้ชมเนี่ยโอ้โหเจ้าภาพเนี้ยเขาก็คืออยากจ้างเลย อยากจ้างเลยนะคะ แล้วก็ปีนี้นะคะสำหรับผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมา เนื่องจากอะไรล่ะคะ เนื่องจากว่าทางด้านบอสบอยศิริชัยเองนะคะ ที่เวลาได้ทำอะไรนะคะ ก็จะทำให้ถูกต้อง ถูกต้องและเหมาะสมสมควร ซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ ให้กับ ใครหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นคนธรรมดา หรือว่าจะเป็นหัวหน้าผู้บริหาร หัวหน้างานหรือเจ้าของบริษัทเนี่ยค่ะ ก็เป็นตัวอย่างที่ดี เพราะว่าทางด้านบอสบอยศิริชัยเองนะคะ ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า หมอลำนะคะ ช่วงปีฤดูกาลเนี่ยก็จะเป็นเก่าไปใหม่มา ก็คือต้องมีการโยกย้ายเปลี่ยนตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพระเอกนางเอกหรือแดนเซอร์หรืออะไรเงี้ยเขาก็จะมีปรับเปลี่ยนมีเพิ่มมีออกไปก็มีเพิ่มเข้ามาเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วล่าสุดก็คือทางด้านบอสบอยศิริชัยนะคะ ก็ต้อนรับลูกชายนะคะ ลูกชายน้องเบนซ์สุภชัยนะคะ กลับเข้ามาอยู่บ้านใจเกินร้อย ซึ่งทางด้านน้องเบนซ์เองนะคะ ก็มีสังกัดเดิมนั่นก็คือทางด้านประถมบันเทิงศิลป์นะคะ ได้แล้วนะคะ พอได้ทราบข่าวว่าพอน้องเบนซ์นะคะ จะมาอยู่ด้วยนะคะ บอสบอยเองก็โทรหาคุณพ่อดาบสอเลย ซึ่งอันนี้ต้องขอขอบคุณคลิปนะคะ จากพระเอกอาร์ตอัธชัยใจเกินร้อยนะคะ น้องชายของคุณแอนอรดีนะคะ ที่ได้ถ่ายเบื้องหลังไว้ให้ค่ะว่าอ่ะพอพอพอรู้ว่าน้องเบนจะมาปั๊บบอสบอยศิริชัยก็โทรถามพ่อดาบสอเลยนะว่าพ่ออ่าน้องเข้ามาอยู่กับผมนะ ติดอะไรไหมพ่อก็บอกไม่ติดอะไรก็คือสัญญาอะไรไม่มีอยู่ครบเรียบร้อย ไม่มีอะไรเลยก็คือรับได้ขึ้นขึ้นขึ้นหมอลำใจเกินร้อยได้เลยพ่อไม่ติดอะไรอันนี้ก็คือ เป็นคลิปที่มาจากเพจของคุณอาร์ตนะคะ สามารถเข้าดูได้นะคะในคลิปนี้ ซึ่งเราเห็นแล้วพอเราเห็นแล้วเรารู้สึกถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะของบอสบอยศิริชัยเองที่ซึ่งทราบดีอยู่แล้วแหละว่า บางครั้งถ้าเราจะไปค้นหาตามสื่อโซเชียลหรือการไลฟ์สดหรือการโพสต์แจ้งอำลาวงเดิมอย่างเงี้ยเราก็คงคงเอาตรงนั้นมาเป็นบรรทัดฐานได้ไหมก็ได้อยู่แต่ด้วยความที่บอสบอยศิริชัยเองนะคะเข้าตามตรอกออกตามประตูอยู่ด้วยความเคารพนับถือกันเนี่ยก็เลยได้โทรนะคะเป็นการส่วนตัวหาคุณพ่อดาบสออีกครั้งหนึ่งเพื่อให้คุณพ่อดาบสอนะคะได้รับทราบว่าตอนนี้พระเอกที่เคยอยู่สังกัดคุณพ่อน่ะถึงแม้ว่าจะอำลาวงมาแล้วแต่ก็ยังคงให้ความเคารพนับถืออยู่ก็เลยโทรมาแจ้งกับคุณพ่อดาบนะคะอันนี้ก็เรียกได้ว่ามีกระแสที่เข้าไปชื่นชมบอสบอยศิริชัยเยอะมากนะคะเยอะมากจริงๆก็บอกว่า ใสสะอาดรอติดตามผลงานพระเอกใหม่ป้ายแดงแบบนี้ถูกต้องไปลามาไหว้ทำอะไรเจริญรุ่งเรืองคือเราก็เห็นตั้งแต่คุณบอยศิริชัยเนาะได้ก่อตั้งหมอลำใจเกินร้อยมาเนี่ยเพื่อนก็ทำถูกต้องหมดเลยนะอย่างพวกเอ่อภาษีภาษีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จ่ายเรียบร้อยเสร็จสรรพคือไม่ให้ขาดและสำหรับบอสบอยศิริชัยนะคะก็ช่วยเหลือนะคะ ในการซ่อมแซมบูรณวัดณบ้านเกิดซึ่งปีฤดูกาลปีที่แล้วก็ซื้อที่ที่ดินถวายวัดนะคะแล้วก็สร้างอะไรอีกเยอะแยะมากมายซึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะให้กับสังคมในปัจจุบันที่ ไม่ว่าจะทำอะไรอย่างนี้แล้วทำไมเขาทำอะไรทำไมเขาเจริญเจริญขึ้นจังก็เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะเขามีความตั้งใจที่จะรังสรรค์ผลงานออกมาสู่สายตาแฟนคลับ เอฟ ซี ให้ดีที่สุดแล้วก็สองคือเขามีใจที่เป็นกุศล ฉะนั้นแล้วพอใจที่เป็นกุศลปั๊บเรารายได้เราได้จากตรงนี้มาเรามีอยู่มีกินเรามีขึ้นมาเพราะจากตรงนี้เราก็อยากแบ่งปันให้กับสาธารณประโยชน์นะคะอย่างปีนี้ก็มีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลเนาะคือเราจะเห็นได้บ่อยมากเลยสำหรับคุณแอนกับคุณบอยนะคะที่ได้ร่วมกันทำกิจกรรมดีๆเพื่อสังคมนะคะไม่ว่าจะเป็นทางวัดเอ่ยหรือว่าส่วนราชการต่างๆหรือว่าจะเป็นการมอบทุนศึกษาให้แก่เด็กเงี้ยเราก็เห็นได้บ่อยมากซึ่งตรงนี้มันจะมาสอดคล้องกันกับที่เอ๊ะทำไมเขามีงานเยอะเพราะว่าพอแฟนคลับหรือเราเนี่ยเป็นแฟนคลับหรือว่าเจ้าภาพได้เห็นเนี่ยอ่ะเขาก็มองเห็นแล้วอ่ะ ใจเกินร้อยนะผู้บริหารทำตัวดีวางตัวดีผลงานดีอ่ะจ้างจ้างแล้วจ้างอีกเจ้าภาพที่เคยจ้างไปแล้วก็กลับมาจ้างซ้ำอีกอย่างผู้จัดเหมือนกันพระประแดงโปรโมชั่นเหมาคิวล็อกคิวหมอลำใจเกินร้อยไว้เยอะมากเรียกได้ว่าปีนี้ใจเกินร้อยก็คือ พระประแดงโปรโมชั่นจองไปเกือบทั้งหมดเลยนะที่ไป on tour กรุงเทพนะคะแล้วก็กระแสตอบรับก็คือไปทุกครั้งไปแต่ละงานก็ทำให้ผู้จัดนะคะไม่เคยขาดทุนเลยเรียกได้ว่าผู้จัดเองก็ได้หมอลำเองก็ได้อ่ะก็คือเติบโตไปด้วยกันนะคะค่ะฉะนั้นแล้วเราก็มารอติดตามได้เลยค่ะสำหรับฤดูกาลที่เก้าของหมอลำใจเกินร้อยจะมีพระเอกนางเอกมาเสริมทัพอีกกี่คนและจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์แฟนคลับอีกรวมถึงเวทีนะคะที่ปีที่ผ่านมาปีที่แปดนะคะก็คือทำล้ำมากๆล้ำมากๆค่ะอาจารย์นักดนตรีอยู่ด้านข้างซึ่ง จริงอยู่ว่าอาจารย์นักดนตรีนะคะก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นศาสตร์และศิลป์ของหมอลำแต่ว่าบางครั้งอะเนาะทางอาจารย์นักดนตรีเองก็อยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวเราก็มองว่าแล้วแต่มุมมองของของคนนะคะคนคนเราความคิดไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เราเชื่อว่าทางด้านผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยเนี่ยก็ต้องถามความคิดเห็นอาจารย์ดนตรีแล้วล่ะว่าอาจารย์โอเคไหมกับตรงนี้เนาะเราก็จะคือเป็นการพูดคุยแลกเปลี่ยนถึงได้ทำตรงนั้นออกมาแล้วมารอดูปีนี้เลยนะคะว่าจะเลิศจะปังแค่ไหนนะคะแล้วเราก็เชื่อว่าหมอลำหลายคณะเลยค่ะที่ตอนนี้กำลังออกแบบใช้แนวความคิดสร้างสรรค์ที่จะเปิดฤดูกาลออกมายังไงให้ปังแล้วก็มีคิวงานที่เยอะนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพอเห็นรูปโปรไฟล์แล้วโอ้โห สวยงามมากแต่เอ๊ะปีที่แล้วน่ะเป็น สีชมพูใช่ไหม หรือว่าปีนั้นผู้บริหารเรามีความรักบอสบอยซอแอนเนาะก็ได้ว่าเป็นปีที่ดีมากๆอีกปีหนึ่งนะคะก็มีทั้งงานแต่งแล้วก็มีตอนเนี้ยมีลูกสาวนะคะน้องเพชรน้องพลอยเข้ามาอีกอ่า แต่ปีนี้สีทองนะเหมาะกับเลขเก้ามากๆแล้วปีที่แปดสีชมพูก็เหมาะมากๆเลยนะเพราะว่าตอนนั้นหัวหน้ากำลัง in love in love มากๆแต่ตอนนี้ก็ in love อยู่อันนี้แซวนะคะไม่ได้เกี่ยวกันซึ่งก็ความหมายความหมายดีนะคะไม่ว่าจะสีอะไรก็ความหมายดีแล้วก็สำหรับทางด้านผู้บริหารอย่างบอสบอยศิริชัยเองก็ เข้าสู่ปีที่เก้าอ่าเข้าสู่ปีที่เก้าต้องรอติดตามได้เลยนะคะว่า แนวคิดของคุณบอยคือปรับเปลี่ยนเยอะมากและตอนนี้คือหมอลำที่ เป็นหมอลำใหม่ที่มาตั้งวงเพิ่มขึ้นก็เยอะมากเลยนะคะเป็นตัวเลือกเป็น choice ให้กับ แฟนคลับหรือเจ้าภาพเนี่ยได้เยอะมากๆฉะนั้นแล้วการแข่งขันก็ค่อนข้างที่จะ สูงหน่อยนะคะแล้วก็ต้องมีการจัดโชว์ที่พร้อมที่ดีที่เลิศที่ปังทำให้ถูกใจแฟนคลับ เอฟ ซี แล้วก็เจ้าภาพค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดมินก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะไว้พบกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ